สวัสดีค่ะ โอเค อ่ะพูดถึงในการเดินทางมาเข้าแจ้งความในวันนี้ค่ะให้เล่าที่มานิดนึงว่าหนูไปเจอภาพ แบบเนี้ยจากไหนอะไรยังไงใครแจ้งเขา
จริงๆ น่าจะเป็นทางแฟนคลับค่ะ ส่งมาทางอีเมลค่ายค่ะ
อีเมล
แล้วก็ทางค่ายก็ได้เข้าไปตรวจเช็คอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เจอรูปภาพค่ะ ทางทวิตเตอร์
ใช่ค่ะจริงๆไม่ได้มีแค่พวกเรา PIXXIE ค่ะแล้วก็มีภาพของศิลปินท่านอื่นด้วยก็เลยทำให้พวกเราอยากเข้ามาดำเนินคดีทางกฎหมายค่ะไม่อยากให้มันเป็นการใช่เป็นแบบว่าทุกคนเห็นว่ามันเป็นเรื่องปกติจริงๆไม่ใช่แค่คนที่ตัดต่อที่มี
ผ่านไป
ค่ะ
ความผิดทางกฎหมายนะคะคนที่ร่วมแชร์ภาพด้วยก็จะมีความผิดทางกฎหมายเช่นเดียวกัน
แชร์
ทีนี้คือทั้งสามสาวก็คือถูก ทำเหมือนกันหมดเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
มันเยอะมากน้อยขนาดไหนที่เราเอา
ค่อนข้างเยอะค่ะ
เยอะเยอะมาก
แล้วก็ไม่ใช่ที่อย่างพิมมาบอกค่ะ ไม่ใช่แค่เรามีแบบศิลปินท่านอื่นๆโดนค่อนข้างเยอะค่ะ
ค่ะ ลักษณะที่การเขาไปเผยแพร่คือต้องเสียเงินหรือจะต้อง อะไร
มันมีทั้งแอคที่เสียเงินด้วยแล้วก็แบบมี
อืม เป็น private แล้วก็
private แบบเป็นแอคส่วนตัวที่ใครเข้าไปแล้วก็จะเห็นรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ เหมือนก่อนตอนแรกเราเจอจาก Account ที่เป็น Public ก่อนค่ะ
ค่ะ
ที่ทุกคนจะสามารถเข้าถึงได้แล้วก็เข้าไปตามก็จะมีแบบว่าเป็นกลุ่มแยกไปอีกที่จะต้องเสียเงินเพื่อจะซื้อหรือว่ารวมถึงมีการรับจ้างที่จะตัดต่อรูปด้วยค่ะ ใช่
ตอนวินาทีแรกเห็นภาพพวกเราตกใจหรือโกรธอะไรอย่างนี้ไหม
ตกใจตอนแรกตกใจแล้วก็แอบขำ <laughs> แอบขำค่ะแต่ก็ถ้าเป็น part ของจิตใจคงสำหรับหนูนะคะไม่ได้กระทบขนาดนั้นค่ะ
เออจริงๆคนรอบข้างหลายคนเข้ามาทักแล้วก็แบบเฮ้ย จริงหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย
หนูจริงๆมันเป็นรูปที่ดูตัดต่อมากๆเลยละกันค่ะ
ที่ดูรู้ค่ะ
ปลอมใช่ค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็แบบว่าเป็นรูปแบบว่าจาก
รู้
Act Official ที่หลายๆคนก็น่าจะเห็นรูปพวกเราเป็นที่เป็น original อยู่แล้วด้วยแล้วก็เอามาถูกตัดต่อแบบว่าชัดเจนมากว่าถูกตัดต่ออะไรเงี้ยค่ะก็เลยไม่ค่อยมีคนสงสัยละกันค่ะแต่ว่ายังไงก็ยังไม่ควรที่จะแบบว่าทำอยู่ดีใช่
ใช่
แล้วมันสร้างผลกระทบในแง่ของชื่อเสียงเรายังไงบ้างหลังจากที่มีภาพนี้กระจายออกไป
ค่ะ
คิดว่ามันน่าจะส่งผลต่อแบบการทำงานของพวกเราทั้งณปัจจุบันนี้แล้วก็ในอนาคตค่ะแบบว่าภาพลักษณ์หรือว่าสิ่งที่พวกเราเคยแบบว่านำเสนอในสาธารณะทั่วๆไปก็ถ้าเกิดเขาไปเห็นหรือว่าเห็นรูปอะไรอย่างนี้ใช่ก็อาจจะแบบมีความ
คนที่ไม่รู้จริง
การเข้าใจผิดใช่
เข้าใจผิดไปได้
ค่ะ
พี่จิ๊บขากระทบเรื่องงานน้องๆยังไงบ้างไหมคะตอนนี้
ครับ จริงๆแล้ว ถ้าไปถึงเรื่องงานเนี่ยอาจจะมีบ้างนิดหน่อยคือสำหรับผู้ที่ยังไม่เข้าใจทั้งหมดนะฮะ
ค่ะ
ก็จะมีลังเลหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งแต่พอเราอธิบายไปแล้วว่ามีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยโอเคเขาก็เข้าใจ
อืม
วันนี้ก็มา ช่วยน้องๆดู ในฐานะแบบเป็นพี่คนหนึ่งเป็น เป็นเหมือนลูกสาวเนาะ
ป๊าป๊า
โดนรังแกเราก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ค่อยยุติธรรมสำหรับเขาอะไรเงี้ยแล้วก็อยากให้น้องๆกลุ่มนี้เป็นกระบอกเสียงด้วย ใช่ไหมให้แบบสำหรับ
ค่ะ
ค่ะ
ทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
ยังไงบ้างลูก
ค่ะก็จริงๆแล้วเหมือนที่พวกเราตั้งใจมาวันนี้อะค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าการกระทำแบบนี้มันไม่สมควรเกิดขึ้นทั้งกับพวกเราเองหรือว่ากับใครก็ตามเลยค่ะใช่เพราะว่ารู้สึกว่า มันพวกเราโชคดีมากค่ะที่เรายังแบบว่ามีพี่ๆคอยแบบให้คำแนะนำอยู่ตลอดหรือว่ารู้ว่าเราควรจะต้องดำเนินการยังไงแต่ว่าเราก็ไม่แน่ใจว่าอาจจะมีอีกหลายๆคนหรือว่าเด็กผู้หญิงอีกหลายๆคนที่
ไม่กล้า
ไม่รู้ใช่ไม่กล้าด้วยแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าถ้าเราโดนแบบนี้เนี่ยเราจะต้องทำยังไงเราต้องดำเนินการทางกฎหมายยังไงซึ่งจริงๆวันนี้ที่เรามาเราก็เลยอยากจะมาเป็นกระบอกเสียงให้กับทุกๆคนค่ะว่าจริงๆคนที่ถูกกระทำไม่ผิดแล้วก็ไม่มีความผิดอะไรเลยนะคะอยากให้ทุกแบบว่าเป็นใช่รณรงค์ให้กับคนที
รณรงค์ให้แบบ ให้ออกมาแจ้งความกัน
่โดนแบบว่าทำแบบนี้แบบว่าไม่ต้องอายเลยค่ะเพราะว่ามันไม่ใช่ความจริงเลยแล้วก็เราไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะ
อืมมันไม่มีใครสมควรที่จะโดนแบบนี้ด้วยซ้ำอะค่ะ
ค่ะ
ในปัจจุบัน
เบื้อง
ในด้านของตำรวจบ้างคะ
เบื้องต้นมาแจ้งความแล้วมันจะดำเนินเรื่องยังไง
เข้าข่าย
ครับในวันนี้ ในการตรวจสอบนะครับที่ ได้ดูเนื้อหาของการแจ้งความเนี่ยก็จะพบว่ามีภาพที่เป็นภาพที่แท้จริงอยู่นะครับซึ่ง ไม่ได้ถูกตัดต่อนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการนำภาพ ที่เป็นภาพต้นฉบับเนี่ยไปตัดต่อนะครับแล้วก็นำมาโพสต์บนสื่อโซเชียลมีเดียนะครับจนทำให้เกิดความเสียหายกับน้องๆนะครับซึ่งในการทำในลักษณะอย่างนี้เนี่ย ก็จะมีความผิดในเรื่องของการตัดต่อภาพนะครับ แล้วก็การนำภาพเนี่ยที่มีการตัดต่อเนี่ยออกไปเผยแพร่นะครับซึ่งก็จะเป็นความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์นะครับก็จะมีโทษเนี่ยปรับ 100,000 บาทนะครับแล้วก็จำคุก5 ปีนะครับซึ่งในคดีนี้เนี่ยทางท่าน ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับก็ได้กำชับนะครับให้ทำการสืบสวนนะครับเพื่อที่จะรู้ว่าคนร้ายในคดีนี้เป็นใครนะครับขอบคุณครับ
ก่อนหน้านี้ก็จะมีศิลปินอะอย่างจากค่ายหนูก็จะเป็น4EVE ที่โดนเหมือนกัน
ใช่ ค่ะ
คือตรงนี้ค่ะมันจะมีแบบกฎหมายอะไรที่มันแรงขึ้นหรือว่า กับตัวคนร้ายอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
ก็ในการดำเนินคดีนะครับก็จะมี ในเรื่องของการดำเนินคดีอาญานะครับก็คือการนำตัวคนร้ายเนี่ยมารับโทษตามกฎหมายนะครับซึ่งถ้าหากว่าการสืบสวนเนี่ยสามารถรู้ได้ว่าคนร้ายเนี่ยที่ทำเป็นใครนะครับก็ สามารถที่จะฟ้องเพื่อเรียกร้องเอาค่าเสียหายได้ด้วยนะครับซึ่งก็เชื่อว่าในกรณีที่เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงนะครับก็ย่อมจะได้รับความเสียหายเนี่ย ในที่เป็นตีเป็นมูลค่าทางการเงินเนี่ยได้มากอยู่แล้วนะครับไปฟ้องกันต่อได้ครับ
อย่างเคสนี้นี่มีโอกาส มากน้อยสูงขนาดไหนที่แบบจะเจอตัวไหมคะ
ก็อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานนะครับแล้วก็ทำงานร่วมกับทาง ผู้เสียหายครับ
ค่ะ
ครับ
อืมอืมแต่ส่วนตัวสามสาวก็คือตั้งใจแบบเอาผิดแน่นอนไม่ยอม
ใช่
อยากให้เป็นเนาะเป็นเคสต้นแบบละกันค่ะที่แบบอยากให้ เป็นกระบอกเสียงว่ามันคือสิ่งที่ไม่ควรทำในปัจจุบันมากๆแบบทำให้คนอื่นเสียหายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
คนที่ทำอยู่หรือว่าคนที่กำลังจะทำหรือว่าผู้ที่ได้รับความเสียหายก็สามารถมาแจ้งความได้เลยนะคะแบบเหมือนหนูสอบถามทางตำรวจไปอะค่ะแบบบางคนอายหรือว่าเขินหรือว่ายังไงอย่างนี้นะคะก็สามารถแคปหลักฐานเนาะว่าภาพ original กับภาพที่ตัดต่อมายื่นทางตำรวจได้เลย ไม่ต้องอายนะคะทุกคนจริงๆเราไม่ผิดอะไรเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็พวกเราต้องขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนวันนี้ทุกคนมากๆเลยค่ะที่สละเวลามาแบบว่าช่วยพวกเราเป็นกระบอกเสียงในวันนี้นะคะแล้วก็ขอบคุณพี่ๆเจ้าหน้าที่มากๆเลยค่ะที่ช่วยพวกเราดำเนินการอย่างเต็มที่ค่ะก็ยังไงก็ฝากเคสนี้ด้วยนะคะ
พี่ตำรวจ
อย่างที่บอกไปว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีที่ของโอโควีที่โดนมีการได้คุยหรือว่าแบบแลกข้อมูลอะไรกันไหมคะ
จริงๆก็ติดตามข่าวอยู่เหมือนกันค่ะแล้วก็เข้าใจในความรู้สึกค่ะเพราะว่าแบบเราก็โดนเหมือนกัน
ใช่เราเห็นข่าว
แล้วก็รู้สึกว่าไม่น่าจะมีใครที่โอเคถ้าเกิดขึ้นแบบนี้กับเราเหมือนกัน แล้วก็อยากจะนั่นแหละค่ะก็เป็นห่วงความรู้สึกของทุกๆคนไม่ใช่แค่พวกเราที่ อยู่ในเบื้องหน้าหรือว่าเป็นคนที่แบบสาธารณะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนที่ปกติทั่วๆไปคนที่เป็นประชาชนทั่วๆไปที่ได้รับผลกระทบกับเรื่องนี้เหมือนกันก็อยากจะให้ออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับตัวเอง
ค่ะ มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ อ๋อ
ขอบคุณครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับ
ขอบคุณนะคะพี่ๆขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ๆนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ